โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะนั่ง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 เกเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ซื้อให้สักลังหนึ่งพี่โก้
เอ อนะคะอ่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวรอปรับราคาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเตรียมกดให้โมเน่พร้อมกันแบบรวมพลังของโมเน่
เมย์จ้าไม่ว่าง
ไอพี่แก่ไหม
อันนั้นพี่แก่พี่แก่กินแล้ว
ให้พี่แกะก็ได้
สีเขียวสีม่วงอร่อยได้จริง
แล้วมีน้อยด้วยสีม่วงอ่ะ
ๆมีอันเดียว
เจอนิวเที่ยวไปสองซองไม่อยู่
โอเค
กระปากค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะเป็นน้ำหอมเกรดคอตมอเลยนะคะ แต่วันนี้จะมาลดเพื่อโปรโมทปรับเรียบร้อยแล้วนะคะกับเหลืออะไรนะจ๊ะ
259ค่ะ ปรับแล้วยังไม่ขึ้น ยังไม่อัปเดตหรอกแป๊บ
อ่ะแม่แกะให้ ไม่ต้องแกะหมดเดี๋ยวเข้าคอ
เดี๋ยวรอ flash sale นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เจออาตุยนะคะ มีอาตุยมีพี่เป็กกี้ มีพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์จากเถ้าแก่น้อยค่ะ
ไม่วันนี้ได้
มีเซอร์ไพรส์จากเถ้าแก่น้อยเลยเหรอ
ขอพี่การขอ Post-it หน่อย เดี๋ยวต้องติดตาม โจทำอะไร โจทำอะไร
ใครนะ
มาเล่นหนังกันกับละเจนเร็วสัก EP ไปถ่ายบ้านพี่ดีกว่า
อืมได้ ได้มาเลยมาเลย
อ๋อแล้วก็บีบออกมา
พอแล้วนะชิ้นสุดท้ายแล้วนะแล้วเดี๋ยวถึงเดอร์ก่อนนะ ถึงเดอร์พี่ไอซ์ก่อนนะ
อ๋อต้องกินน้ำมันกวนนี่จริงอย่าบังกล้องลงมานั่งลง
เออ แล้วอยู่กินเป็นด้วยนะต้องกินน้ำก่อน
พี่เมย์มี FC บอกขอลายเซ็น
ได้
เขาบอกว่าเขาชอบโมเน่มากแต่ไม่เน่เซ็นไม่ได้ก็อยากให้พี่เมย์อะเซ็นหน่อย
เออ
เขาชอบมากอันนั้นเมย์เซ็นลายเซ็นนี่นะคะ พี่ขอแล้วนะ
ทำไมนะ
เซ็นลายเซ็นค่ะ พี่ขอแล้วนะคะ
ไม่เคย แสกอะไรเป็นใครเลย
ไม่ก็ FC เขาขอมา จริง ๆเขาจะให้โมเน่แหละ
อ่ะโมเน่เซ็นเซ็นให้แม่หน่อย
โมเน่เซ็น
เซ็นเซ็นเอาโมเน่เซ็นเร็วๆอ่ะโซโซเซ็นก่อนอ่ะอ่ะไม่โมเน่ต้องถือปากกาก่อนแล้วโมเน่เซ็น
โมเน่
อ่ะเซ็นถือ
เหนียว
อ่ะได้ได้เดี๋ยวโซเซ็นต่อไปอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะคือพี่คือน้าเจนคือน้าเจน
อ่ะ อ่ะมีปากกาอีกแท่งไหมคะ เดี๋ยวอันอีกอันหนึงด้วย
เออมา
อ่ะเซ็นสามคนเลยค่ะ
อ่ะเซ็นเซ็นเซ็น
อ่ะนี่ของน้องโซเซ็นด้วยอ่ะเซ็น
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะหนูสี่คนเลยสี่คนจริงๆอย่าเพิ่งเซ็น
อ่ะของโมเน่เซ็นต่อ
โซเซ็น
อ่ะได้นะ
อ่ะแม่เก็บให้
เก็บแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
โอเค อันนี้ทั้งหมดนะคะ โมเน่หนึ่งพี่เมย์หนึ่งโซหนึ่งสามบูธนะสามบูธนะคะเซ็นเรียบร้อยแล้วพี่กันสามบูธเสร็จแล้วโมเน่หนึ่งโซหนึ่งพี่เมย์หนึ่ง
โอเคได้ค่ะ
สามบูธนะ
เจอกันมกราเจอกันมกรา
สามบูธยกเลิกไม่ได้แล้ว
ให้ไปดู
ทุกคนจ๋าตอนนี้เวลาจับอยู่นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เหลือ2นาที40วินะคะ
รีวิวหน่อยกดอ่ะกด
ค่ะ
หมดไปแล้วหนึ่งกลิ่นค่ะ
หมดไปแล้วหนึ่งกลิ่นนะจ๊ะ
เหลืออีก100ขวด300คนแล้วหมดแล้ว
เหลือนิดเดียวเลย
ดูกี่ขวดนี่
เครื่องเงินล้านโมเน่
หมดเราจะได้1 ล้านแต่ว่าเจ้าของแบรนด์ได้200,000นะ
มาแม่เจนสอนให้ว่าอย่างนี้ลูก ว่านี่หัวใจเนี่ยหัวใจ
จะหมดแล้ว
เอาโมเน่เช็ดมือก่อนไหมคะ
เดี๋ยว
อ่ะเอาไป
เจลลี่ผักหมดแล้วมาเปิดบ้านวันนั้นหมดเราไม่มีของไงทุกคนวันนี้ก็เลยมาตัวนี้ตัวนี้คือกินดี
อีกอันหนึ่ง โมเน่วาดเป็นไหม
ตัวกล่องชมพูอะคือกินดีมาก
จ้ะ
เห็นผลลัพธ์ภายใน2 สัปดาห์มีงานวิจัยรองรับใครมีเด็กนะคะ ซื้อให้เด็กกินบำรุงได้เลยค่ะ
เช็ดไหมคะ
ได้ค่ะ
เช็ดไหมน้องเช็ด
อืม
เชื่อ
ลูกที่แบบว่ากินยากพอกินยากปุ๊บเขาก็จะอาจจะป่วยง่าย
เช็ดได้ก่อน
กินยากปุ๊บขับถ่ายก็จะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะภูมิก็จะตกอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้ก็จะเป็นครบเลยกล่องชมพูนะคะครบจบในกล่องเดียวอยู่ในตะกร้าเลย
เอาวาดให้เมเที่ยวอ่ะ เขียนตรงนี้เลย
ดูภาษาอังกฤษ
เขียนเลย
อ่าไหนพี่ทำไม่ได้เทียมเยอะหรือไม่เป็นไรอยู่
อ่ะทุกคนจ๋าน้ำหอมตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ
อ่ะไปหาน้องตูไป
กดตะกร้าได้เลยนะจ๊
ไป
เหลือ 3กลิ่นนะคะจะเหลือ
ะ
อะไรบ้างตอนนี้ออลลี่ลอล่าแล้วก็ลีโอ
เอาไปเอากระดาษตรงนั้นไป
เย
ทุกคน้น้ำหอมมันหอมมากอันนี้คือแบบ
หนูจะเอาอะไร
mix เองเลยนะว่าให้มันได้กลิ่นประมาณนี้นะคะแล้วก็ติดทนประมาณ
เดี๋ยวไปเอาพี่ยาย เอาอะไรคะ
อ๋อ
6-8 ชั่วโมงเลยจริงๆมันติดยาวกว่านั้นมาก
อ่ะ200 ขวดสุดท้ายได้ไหม
นี่โมเน่เซนอยู่โมเน่เซนอยู่
200 ขวดสุดท้ายหน่อย
เหลือ 200ขวดสุดท้ายแล้ว
ทุกคนจ๋า200ขวดสุดท้ายนะจ๊ะ
อันนี้เขียนไม่ติดแล้วลูกมันหมดแล้วไม่ต้องติด
200 ขวดสุดท้ายนะจ๊ะ
เขียนได้นี่เขียนได้มาเขียนตรงนี้มา
มิกซ์น้ำหอมใหม่
มาเซ็นให้พี่ตรงนี้มา
ไม่หอมหน่อย
ได้ หอมไหมน้ำหอมไหมพี่นี่น้ำหอมพี่ไอ้หอมไหม
หอมมีใหม่
น้ำหอมพี่ไอ้หอมไหม
นี่
ตัวลูกตัวลูก เอาเซ็นลายเซ็นอยู่
จะเอาน้ำหอมเลยในเที่ยวนะคะกดให้โมเน่ได้หมดเลยนะ
คนละหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อวันนี้
อ่ะโมเน่เพราะโมเน่ใช้อะไรลูก
โมเน่ใช้อะไร
เอาให้โมเน่ด้วยไหม
ใช้ทุกวัน
โมเน่ใช้ทุกวันโมเน่พูดได้ไหมนะ
อุ้ยกล่องนี้มีลายเซ็นโมเน่ด้วยอ่ะ
มีน้ำอยู่นะอยู่ไหนล่ะ
หมดเวลา
เก่งว่ะนี่จ้ะเหลือ40วิสุดท้ายจ้ะ
แค่บอกว่า ว้าย 40 วิสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอออันนี้นะ
ใครได้กล่องนี้นะ
อันนี้ใช่กล่องนี้เลยอุดหนุนได้เลยหนูเซ็นไปให้แล้วค่ะ
โอ้โหโมเน่ส่งงานหนักจริงๆ
โอ
ดูส่ง้แล้วเนี่ย
เซ็น
เซ็นลายเซ็นเองด้วย
เซ็น
เอาให
มหัศจรรย์มากโมเน้
พี่พี่ดูให้พี่พี่ดูให้พี่พี่ดูอ่ะโชว์ให้พี่ดูว่าตัวไหนที่กินทุกวันไหนต้องโชว์ให้ดูในกล้องดีๆอ่ะ
ได้แล้วบ้านห้าหลังอะ
กินทุกวัน
บ้านห้าหลังคือได้แล้วอ่ะ
นี่เออ
ว่าอะไร
ฮะเนี่ยเซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้ เดี๋ยวพี่ติดต่อเรื่องมูดเลยนะ
ได้อุ้ย บ้าพี่เมย์โอนได้เลยนะ
<laughs> เออพี่ติดต่อเรื่องมูดเลย
เอาทุกค
เย
นหมดไหมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเจนจะมี
้
บูธที่แบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่ใกล้บูธพี่เมย์ค่อยช่วยขาย
ได้แต่พี่ขอสามบูธเนี้ยติดกัน
ติดกัน3บูธเลย
ติดกันได้ปะ
ได้เลย
เออเพราะว่าเอานี่มา
ได้
ทำงานง่าย
ให้อีฟวาดให้ไหม
เดี๋ยวเอาบูธโมเน่แบบ3บูธติด
เนี่ยว่า
พี่การ mark ไว้ด้วยว่าขอติดกันปกติเราจะแยกแต่ของพี่เมย์ขอติดกัน3บูธ
พี่ลูกอ่อนแต่พี่ต้องอยู่ใกล้ๆกัน
มันหมดลูกเอาอันใหม่
เนี่ยตรงนี้
เอาอันใหม่อ่ะวันนี้มาเร็วมาขอบคุณพี่ๆก่อนเร็วขายดี
ไปพี่จัดการ
มาขอบคุณพี่ๆก่อนเร
นะโมเน่
หน่อยมันมีน้ำ
ขายได้
็ว
อยู่พี่ซื้อมาให้อยู่ไหน
เป็นล้านเลยนะวันนี้
นมเป็นแก้ว
ขายดีจัง
นมที่หวานหวาน
น่ะนมอ่ะนมให้เขากินหน่อย
มาจากพี่ๆ
แต่ว่ายังไงก็ต้องให้อยู่ดี
นี่
อุ้ย
หมดแล้ว
อุ้ยพี่เหลือ100 ขวดเอง
เจอแล้วขวด
เดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวมันก็ไหลๆหมด
ไหลๆไป
ให้เขาอยากได้บ้าน
โอ้
เออแต่ขอ100 ขวดสุดท้ายนะ
ไม่วันนี้ ไม่เคยขอแท้รู้
อัตใจ
ใช้ทุกวันใช้ทุกวันกับพี่ภูมิ
เลยนะเนี่ย
วาดตรงนี้ลูก
เออนี่เขาเอาน้ำให้กินแล้วขอบคุณพี่ๆก่อนพ่อแจกรางวัลแล้วนะเก็บแล้วนะคะรับรางวัลค่ะเด็กๆรับรางวัลนะ
ใช้ทุกวัน
นี่หนูยื่นก่อนบิ๊กดูกล้องก่อน
อ่ะมิ
นี่เอาไหม
นี่นมนมนม
ลองชิมลองชิม
ชิมทุกอย่าง
ใช้ทุกวัน
อร่อยไหม
ใช้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันไหม
อ่ะตอนนั้นมองปุ๊บ
แต่ทุกวันไหม
เอาชิมนมก่อนชิมนมเย็นพี่ยูกินไหมคะเนี่ยนะบิ๊กซื้อนมมาให้
อ่ะชิมชิมไหมชิมชิม นมอร่อยนะ
เอาไหม ได้แล้วไปไม่รบกวนแม่
โอเคขอบคุณนะค
จ้าพี่เราจ้าพี่
ขอบคุณ
แม่
ก่อน
ะ
ขอบคุณนะ
เย้เดี๋ยวเจอกันต่อนะคะขอบคุณค่ะ
พี่เมย์เดี๋ยวมาลำแก้บนด้วยออเดอร์ไหลหมดแน่นอน
ได้ เรียกเลย
โอเค
เราจะ
โอ้ยนี่ตายทุกวันแม่บ้านเชิญจ้า1
ไป
นาทีมาเร็ว
ไปถือไป
เดี๋ยวเดี๋ยว